เด้ง นี่เด้งโอ้ย เป็นเรียเต้ Wi-Fi สวัสดีครับ วันนี้ผมเตรียมตัวแล้วเพื่อนจะออกไปถ่ายคลิปเนาะ แห่เทียน หมู่บ้านเราจะแห่ที่หลัง หมู่บ้านอื่นก็จะแห่ก่อนเนาะ แถวชนบทเพื่อน ให้น้ำวัวเสร็จก็จะไป โอ้ทำไมฟ้าครึ้มจัง อ้าว แห่เทียนทำไมเห็นแต่วัว ไม่ใช่ยังไม่ออกไปเตรียมตัวเฉยๆ กำลังเตรียมตัวเพื่อนแห่ตอนบ่ายสองเนาะ อาจจะไลฟ์สดไม่ได้เพื่อนไปแห่เทียนอาจจะไลฟ์สดไม่ได้อาจจะเก็บเป็นคลิปเนาะเพราะว่า สัญญาณ Wi-Fi ไม่มี เราใช้ Wi-Fi ที่บ้านเนาะเน็ตไม่มีเพื่อนโดนตัดแล้ว เพราะว่าไม่ได้จ่ายค่าเน็ตก็เลยโดนตัด <laughs> แต่ Wi-Fi ยังเหลืออยู่ ถ้าไลฟ์ที่บ้านได้อยู่แต่ออกข้างนอกไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ต้องถ่ายเป็นคลิปเนาะ ยังไม่หาเงินจ่ายค่าเน็ตไม่ได้ตอนนี้ <laughs> โอ้ย ไลฟ์แต่รอบบ้าน ถ้าไปในเมืองก็ไลฟ์ได้ที่บขส เขามีสัญญาณอยู่ แต่ถ้าอยู่ที่บ้านก็ไลฟ์ที่บ้านเนาะรอบๆบ้าน ออกไปไกลกว่านี้ก็ไม่มีสัญญาณแล้ว เดี๋ยวจะถ่ายเป็นคลิปให้ชมเนาะบรรยากาศสนุกแค่ไหนเพื่อนๆรอชมในคลิปได้เนาะ อันนี้ก็อยู่รอบๆบ้านก่อน ดูลูกวัวนิดนึงก่อน ทุกคนก็เตรียมตัวแล้วเนาะ อู้ทำไมฟ้าครึ้มจัง ฟ้าครึ้มครึ้มเนาะวันนี้ ทุกคนพากันนั่งใต้ร่มไม้นั่งคุยกันรออยู่ ถึงเวลาก็ออกไปดูเหมือนกันเนาะ นั่งอยู่ใต้ร่มมะขาม <laughs> นั่งเปลนั่งกับดินก็มี <laughs> บรรยากาศง่ายๆเนาะแถวชนบทเพื่อน นั่งคุยกันเล่นก่อน ถึงเวลาก็ออกไปเพราะว่า ขบวนแห่ก็จะออกมาทางทุ่งนาเนาะทางผ่านวัด ไปทางวัดก็จะเป็นทุ่งนาก็ ผ่านมาตรงนี้พอดี ไม่ได้ไปแห่ตอนต้นขบวนก็แห่ รอดักอยู่ตรงข้างหน้าเลย <laughs> ยังไงก็ผ่านมาทางนี้เนาะ
แต่ยิ่งเพื่อแต่ดำมันไม่ยิ่งยิ่งเพื่อแต่ดำแต่ประมาณรอบมันเกิด เอ้ย เราต้องตั้งใดเราเป็นในคำลีเจ้า มือโกน รอบรอบตั้งนอนแต่โกนแก้เสื้อแต่ดำเนี่ยมันโกน เสื้อแต่ว่าจำซีแต่นี่ แต่กับมือเราก็ตอบ
វាស្រីគេថាជ្រក់តាវាទៅណា
ตาเวียไปนะ
นี่เราไปแห่เทียนบ่ <laughs> เราไปแห่เทียน
បេះជ្រក់ទៅ
โอ้
មើលបេះមកណាមក
บ่ายโมงแล้วนี่บ่ายโมงกว่าๆแล้ว บ่ายกี่โมงให้ดูก่อน บ่ายสิบสามนาฬิกาสิบนาที เพิ่งบ่ายโมงสิบนาที
เราติดเราสี่ชั่วโมง
แห่สามโมงเท่านั้นเลยบ่ โอ้ไม่เคยเห็นแห่เทียนสามโมงที่บ้านอมองแห่เสร็จแล้วเห็นรถแห่กลับแล้ว
สามโมงเขาก็
อืม แต่บ้านเราแห่ทีหลังแห่ตอนบ่าย <laughs> สามโมง โอ้แห่เสร็จเวียนเทียนเลยเนาะก็เลยต้องแห่ตอนสามโมง
เลยเตรียมพร้อมไป
กาไปมาเตรียม
ดอกไม้ฟรีที่บ้านหัวตะพานเด้อดอกไม้ฟรี ไปก็ไปเอาดอกไม้บ้านเตรียมไปรอคนที่ไปก็ไปเอาเอาดอกไม้ได้เลยแล้วก็เดินเวียนเทียนได้เลยไม่ต้องเอาดอกไม้จากบ้านไปเนาะ ดอกไม้ฟรี ไม่ต้องขายเหมือนแถว <laughs> ไม่บอกว่าที่ไหนเขาขาย <laughs> อันนี้ไม่ขายเนาะ เตรียมอำนวยความสะดวกหมด ใครไปก็ เอาดอกไม้แล้วก็เดินมาเวียนเทียนได้เลยไม่ต้อง ไม่ต้องซื้อเนาะ เอานักเรียนทำไมไม่ไปโรงเรียนวันนี้ เราไปตรงนี้เลยบ่ โอ้ โน่นอนดูโทรศัพท์ <laughs> แต่งตัวเสร็จนอนแต่งตัวนอนแต่งตัวแล้วไม่ยังไม่ไป โอ้ ใช่ต้องอาบน้ำอีกรอบบ่นี่ นี่แต่งชุดเสร็จแล้วนี่ โอ้ ผ้าขาวม้าสโรงแต่งเรียบร้อย รองเท้าใส่ทั้งรองเท้านอนเลยทีนี้ นอนทั้งรองเท้าเลยเออ ใช่นอนแต่ผ้าสรงอย่างเดียวนอนทั้งรองเท้าด้วย <laughs> โอ้ เอาไปปล่อยเลยที่โรงเรียนนี่ เอาไปปล่อยที่โรงเรียนเลย <laughs> สัญญาณไม่ถึง วันนี้หญ้ามีแล้ว เอาหญ้าออกได้แล้วไปตัดใหม่ได้แล้ว
เออเจ้าสาวมาแล้วบอก
ไหน แต่งตัวเสร็จแล้วยัง
นู่นเจ้าบ่าวมาแล้วเจ้าสาวมาแล้ว
โอ้มาแล้วนู่นมาแล้ว ลัดป่าลัดดงมาหนู
ลัดป่าลัดดงมา
จะสาวมาจากป่าหนู ออกมาจากป่าแล้ว
อืมออกจากป่ามาแล้วหนู
เออออกมาจาก สวนป่า <laughs> บ้านป่าแบบนี้แหละ
อืม
นี่ออกมาแล้วนี่แต่งตัวมารอแล้ว อืม วันเวียนแห่เทียนเนาะวันนี้นักเรียนก็แต่งตัวเพื่อน ไปเวียนเทียนเนาะที่โรงเรียนที่วัดเนาะ
โอ้ยับออกเลยชุด
จะแห่เทียนไปพร้อมทั้งทั้งหมู่บ้านชาวบ้านแล้วก็นักเรียนด้วย ไม่ได้เอาดอกไม้ไปเนาะ
เออมาเรียนเราไอ้ที่เตรียมมา
อ๋อ ขบวนแนวหน้าเลยนักเรียนไทยอยู่ข้างหน้าเลย
ก่อนจะไปเล่นในโรงเรียน
ไม่ใช่ไปจัดขบวนที่โรงเรียนบ่
อืม นี่ใส่ไข่มุกบอก
ฮ่าฮ่า โอ้แต่งตัวรอตั้งแต่บ่ายโมง ไปแห่บ่ายสาม โอ้ นี่เพิ่งบ่ายโมง
โชว์ให้เอียบดูสิตอน
ใช้เวลานานเนาะ
บางจะเสบง มา
จะเดินเหยียบสโรงเด้อ
หน่อยดูหน่อย
สโรงยาวกว่าเจ้าของ
หน่อยมัน
<laughs>
แล้วให้ยายดูหน่อย
ได้รับได้ได้ได้ซ้อมไหมรำ ไม่ได้ซ้อมใช่ไหม
ติดซ่อมแล้ว
ซ้อม
เออซ่อมยังหนึ่ง
จำได้ไหม
ผู้ใหญ่นี่แหละ ผู้ใหญ่ก็ซ้อม
<laughs>
วันละหนึ่งสิบนาทีสิบนาที
อ๋อ ซ้อมหลายวันไหมจำได้ไหม ไปคนละทิศคนละทางเด้อ <laughs>
ไม่ทานยังมองให้ยุงกัดบ่รู้ไหม
มามา ได้เวลาไปติดโทรศัพท์ไป มายืนดูดิ
ยืนดูยืนดูอีกคนหนึ่งยืนดู เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวสรงหลุดเด้อ
ใส่ ไหมไหม
แน่นหรือยัง
มันยาวเกินไหมสรุปไหม
ยาวยาวเกินจะเดินเหยียบ
ยาวบอก ยาวมาได้ใช้ให้ไหม
ขึ้นอีกนิดนึงจะได้เดินง่ายกว่านั้น
มาโชว์ตัวหน่อย
เนาะ
เอาเชือกฟางมัดเลยบ่
สีมันละ เน่าหอยแบบกัดมัน
เอาผ้าขาวมารัดไม่ใช่เอาเชือกฟางรัดบ่
ปวด
เข็มขัดใส่ เอา เครื่องเกงข้างในด้วย อืม
อ่ะดึงดึง
<laughs>
ดึง
แต่งตัวแล้วสามรอบยังไม่ได้ไป <laughs> รอเวลาเพื่อนถ่วงเวลาก่อน ยังไม่ถึงเวลาแห่เนาะ แถวนี้ก่อน ยังไม่ถึงเวลาแห่เทียนประมาณช่วงบ่ายสองกว่าๆเกือบบ่ายสาม แห่เสร็จก็จะ เฮ เวียนเทียนต่อเลยให้เสร็จไปเลยทีเดียวเนาะเวลากลางคืนคนจะไม่ไป ไม่ใช่นี่แล้วดูวัวก่อน <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์เด้อเพื่อนไลฟ์แค่นี้แหละเนาะเจอกันในช่วงหน้าเด้อ โอ้โนกดผิด ขออภัยกดผิด
เก้าโมงถามไปมันหกบาย
นักเรียนแต่งตัวตั้งแต่เช้า แต่แห่ตอนบ่ายสอง บ่ายสาม บรรยากาศรอบบ้านเด้อเพื่อนนี่ เตรียมตัวสามสี่ชั่วโมง <laughs> โอ้คนขายถั่วยังไม่ได้กลับ
โอ้นางเล่น
กลับมาเอามาอีกกลับไปเอามาอีก ขายกี่มัดวันนี้
ច្រើន ណាស់ ចាំ
แปดมัด
แปดมัด
ฮีทีนี้ตะพวกน้องไปน้อยเอ๋
ក៏ផ្លែស្ដា
ซื้อเม็ดมาปลูกบอกว่าเม็ดเจ้าของ
นี่เม็ดตัวทอง
เม็ดเจ้าของ
เม็ดตัวเองจ้ะ
เม็ดตัวเอง
តែទៅមើលលំទិញមកដាំ
โอ้ขี้เกียจฉีดยาขี้เกียจปลูกไว้ซื้อเขา
นี่บาดำเทวบาบานจะนำเต้น
ซื้อเขาสิบบาทก็กินแล้วถั่ว นี่ ถ้าปลูกทุกคนใครจะซื้อใคร
บานบานจะนำเต้
ទិញ មិន គ្រូ
<laughs>
ទិញ រ៉ាត់ពី នឹង
ដល់ លក់ ដល់អស់ វារ៉ាត់មាត់ឈុតអីដេញដល់ឃើញមកទៀត
พากันนั่งคุยกันรอแห่เทียนนี่
វា បាន
ដប់បាត
ไม่ถึงเวลาสักทีใครเป็นคนกำหนดเวลานี่ช้าจัง
ยีไปจวมนังเรียนยีประมุยเพล มันเป็นมิสาย
តែ កងរ៉ាត់បុកធំណាមកបាច់ទៅជ្រួន
ร้านเนี่ยกำหนดเรียกตัวอยู่ได้ตรง
ยาย
โอ้ ใจดิ้งเรื่องโอ้ยใหญ่จ้ะ
រៀន ទៅទិញទេទិញតែរ៉ាត់ទិញតែត្រីត្រីមិនងាញ់
ผู้ใหญ่ไม่รู้เรื่อง
ដាក់ គ្នាណោះដាក់
ให้อะไรบ่ายสามเคยมีหรอก
នៃវាមានភ្នែកដាំយ៉ាងស្រុកស្រែ យើង ទៅ ថ្ងៃ អេ
กำหนดเวลาช้าเกิน คนเตรียมตัวรอจนขี้เกียจ <laughs>
នេះដែលវានេះមកយូរហើយគេបាញ់เลยអត់វា
คือไม่ยศละสวัสดี
ผู้ใหญ่ดูอยู่หรือเปล่า
มันกระเดือก
<laughs>
គ្រឿងទូចនឹងយកដាក់ ទៀត
ก็มันยวดประดะตีน
ไม่ไป
นี่โยมไม่ใส่แต่ทิ้งแต่ดาอันปนจะมันกัดอยู่ตี
ขออนุญาตลงไลฟ์
យឺ
<laughs> จะลงสามรอบแล้ว
គឺ តែ ដោខំទៅ
คนเข้ามาน้อยก็จะลงตลอด
แม่เรา
ក្តឹបឡើងតែមានជាអ្នកមួយមាន ជឿប
ไม่มียศโลเจ้า
មានតែ
พูดภาษาเขมรเด้อนี่
ទេ ណាកាត់ ថាយក ឆ្អឹងត្រីដោតដេញមែនរយអា
พูดภาษาเขมรเด้อนี่ คุณป้ามาขายถั่วเนาะ
យក ឆ្អឹង ត្រី ណាបាន
โลเจ้า
ปลูกถั่วขาย
ដោ
ឆ្អឹងត្រីវា ទៅដោត ឆ្អឹងទៀតថា ចោ
ปลูกแค่ แถวเดียวขายได้
ទេគឺថា ដោតឆ្អឹង កកចា
วันละแปดมัด
អូដេញឆ្អឹងស្ដី
<laughs> ขายเอาค่ากับข้าวเฉยๆ
មាន ថ្ងៃនោះយក ឆ្អឹងទៅធូទៅដោត
អាយ៉ាប្រេ អូ អូ ប្រៃ
ที่จริงก็ปลูกได้แต่ว่าไม่ปลูกเพื่อน
ទៅបាញ់ អុយស្អុយឡើងអស់
เพราะว่าต้องช่วยซื้อกันเนาะ
ដូចមែន ដូច
ជ្រុំវារំ បានជប់អលឹង
บางทีก็ อีกคนหนึ่งปลูกอีกคนหนึ่งก็ไม่ต้องปลูก
ដេក គ្រូ ស្ងជ្រក់អស់
ถ้าปลูกเหมือนกันเหมือนปลูกข้าวนี่ไม่รู้ใครจะซื้อใครเนาะ
ដឹក ទៀត តែ បាញ់
<laughs> ปลูกผักก็อีกคนหนึ่งปลูกอีกอย่างหนึ่งอย่างนี้ก็ซื้อกันไปซื้อกันมา
น้องพลีนตีน้องเฮตอนหน้านี่นะ
ฝนก็จะตกแล้วนี่
តែตอนភ្លេង
ដល់ពីប្រប្រែប្រក់បើលេងហេមបានទៀត
แค่ตอนฝนตกนั่นแหละ
อะไรอยู่ทำไมถึงสามโมงขนาดนั้น
ทำไมไม่ถไปวัดทำไมไม่ถามผู้ใหญ่ว่าทำไมมาพูดคนเดียวอยู่นี่ <laughs>
สองโมงก็พอแล้ว
ผู้ใหญ่ดูอยู่หรือเปล่านี่ ช้าเกินไปแล้ว <laughs>
มีปอดปอด
ฟ้าก็มืดด้วยนี่น่าจะแห่ตั้งแต่ตอนนี้แล้วนี่
นี่ปูนจะเห็นบุยเรื่องพบเพลง มายกมันถ้าแต่
แต่งตัวรอจนเปียกหมดแล้วนี่
เพลงคำเบิก
<laughs>
เปิดเออดังขึ้นสุดอะ
คนจะรอเต้นจนขี้เกียจเต้นแล้ว <laughs> อืม
โอ้ย
รอต่อไป <laughs> รอต่อ ยังไม่ถึงเวลาเพื่อน โอ้ย รออีกนานนี่ ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเด้อ เดี๋ยวเจอกันในช่วงหน้าเด้อเพื่อน ช่วงนี้ยังไม่มีเน็ตเด้อ ออกไปข้างนอกก็ไม่ได้ไลฟ์เนาะ ขออภัยเด้อเพื่อนช่วงนี้ อาจจะได้ชมเฉพาะคลิปเนาะ ชมเป็นคลิปไปก่อนเด้อเพื่อน ถ้าออกไปข้างนอกเนาะ ประมาณกลางกลางเดือนถึงจะได้จ่าย <laughs> ถึงจะได้ไลฟ์สดเนาะ ข้างนอกเนาะ ช่วงนี้ก็ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเนาะ เดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าเนาะ ทำไมลงไม่ได้